สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Rainy Inspire19 ค่ะ Search for silver lining นะคะ ช่องที่เปิดไพ่นะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็แนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาหรือว่ามีคำถามที่อยากจะถามไพ่ค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อที่เรามาเปิดกันนะคะ ก็คือโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ จะเกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถึงคราวของชาวกรกฎค่ะ ท่านใดที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ อยู่ที่ราศีหรือว่าอยู่ที่ลัคนากรกฎก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ท่านใดจะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะศาสตร์ตะวันตก หรือว่าศาสตร์ความเชื่อส่วนบุคคลของท่านนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าดูแล้วนะคะ ตรงกับ ทีมกรกฎนะคะ ก็มาอยู่กันตรงนี้ได้เลยนะคะโอเค วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 4 สำรับค่ะ แต่ละสำรับนะคะ จะแทนเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ตอนนี้เราจะมาเปิดไพ่กันในส่วนของเรื่องทั่วไปนะคะ แล้วก็สุขภาพกับไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ ก็นะคะขออนุญาต เทวดาประจำตัวนะคะ ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อนุญาตให้เรนเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่นะคะ เปิดไพ่ให้สำหรับทุกๆคน แล้วก็ขอทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 1 ของชาวกรกฎกันค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ เริ่มต้นสวยนะคะ เริ่มต้นดี โอ้ King of Pentacles ค่ะ ก็ดี โอเค Five of Wands นี่แหละนะ คนเหมือนกันจ้า Knight of Swords จ้า โอเค The Moon โอ้โห อาจจะมีแสง สะท้อนนิดนึง เดี๋ยวเรนหยิบไพ่ขึ้นแล้วกันเนอะ โอเคค่ะ สุดท้าย ไพ่ท้ายไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Nine of Cups นะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ โอเคค่ะ มาที่ 2 ใบแรกของทุกคนเลยนะคะ หน้าไพ่ทำให้เรนคิดถึงคำนี้นะคะ ตอนแรกที่2ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมคะ เขามีความเป็นคู่กันนะคะ King กับ Queen นะคะ เป็น King เป็น Queen of Pentacle ทั้งคู่นะคะ มีในส่วนของธาตุดินนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ จะเน้นไปที่ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎพฤศจิกนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ จะค่อนข้างเยอะในนี้นะ The Moon ด้วยหลังจากที่เห็น2ไพ่ใบแรกนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าดีจังเลยนะ ดีจังเลย มีความเป็นคู่กันนะคะ ทำมาหาเงินนะคะ แล้วก็ มีความคิดจดจ่ออยู่กับเรื่องเงิน นะคะ ทั้งคู่เลย ถ้าในกรณีที่คุณมีคู่นะคะ แสดงว่าทั้งคุณและคู่ของคุณนะคะ ตอนนี้กำลัง โฟกัสอยู่ที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็โฟกัสอยู่ที่เรื่องเงินนะคะ โดยที่ดูสิ หันหลังหากันน่ะ มีปัญหากันไหมนะคะ ตอนแรกก็ดี แต่พอเห็นอันนี้มาแล้วโอเคเรารู้เลย คุณมีปัญหากันนะคะ คุณทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะ พุ่งตรงมาใส่เลยนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ อีโก้ นั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีพื้นฐาน เป็นคนที่จะใช้คำว่าศีลเสมอกันก็ได้นะคะ กับคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ครอง คนรักบริวาร หรือว่าเป็นคู่หุ้นส่วนสัญญากับคุณก็ได้นะคะ คุณมีความเป็นศีลเสมอกัน ถ้าเป็นคู่ก็คือคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะ ไม่มีปัญหาเติบโตไปได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณมีศึกสงครามกันอยู่อ่ะ คุณมีสงครามเย็นต่อกันอยู่อ่ะ แล้วมันมาร้ำมาแรงมากก็คือ อีโก้เหรอคะ ทะเลาะอะไรกัน นะ น่าจะมีปัญหากันแล้วก็โอเคค่ะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกนี่ไง The Moon มีความรู้สึกแบบเกิดพิษร้าย <laughs> นะ สัตว์มีพิษเหรอ เกิดพิษร้าย เกิดความระหวาดระแวงนะคะ เกิดความไม่แน่ใจ เกิดความลังเล เกิดความอะไรที่มันแบบว่า ไม่คุยกันนะ เอาตรงๆก็คือเกิดความเคลือบแคลงสงสัย เกิดความนู่นนี่นั่นนะคะ ไพ่ขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ดูแบบเป็นกลางนะ ดูแบบเป็นกลาง บางทีเราดูอีกฝั่งหนึ่งไม่ดี อาจจะไม่ใช่พลังของอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นพลังของคุณก็ได้นะคะ พลังงานสามารถอ่านไพ่สลับด้านกันได้นะ เท่าที่เห็นก็คือเหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ย หันหลังหากันค่ะ หันหลังให้กัน ไม่พูดไม่คุยกัน เนื่องจากว่าคุณสองคนกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ เหมือนมันเป็นสงครามเย็นอะ มันเป็นสงครามอีโก้ ซึ่งอีโก้แต่ละคนนี่แรงชัดจัดเต็มมากนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกหมองหม่นท้อแท้ในจิตใจเหลือเกินนะคะ แล้วคุณทำยังไงนะคะ คุณก็เลย ไม่เติมเต็มสักทีอะ เอาง่ายๆ ก็คือชีวิตคุณไม่เติมเต็มสักทีค่ะ ถามว่าทำไมชีวิตคุณไม่เติมเต็มสักที เพราะคุณได้มา9ถ้วยไง พอคุณมี9ถ้วยปุ๊บ มันก็เลยเหมือนกับแบบประมาณว่าการงาน การเงินมั่นคงแล้วนะคะ ขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ ก็คือขาดอีก1ถ้วยที่จะมาเติมให้มันเป็น10ถ้วยเนี่ย ดูดิเห็นไหม คือถ้าคุณมี9ถ้วยคุณจะได้10เหรียญเลยนะ แต่ทำไมมันถึงไม่ได้ เพราะมันขาดไป9ถ้วย แล้วทำไมมันถึงขาดไป9ถ้วย ก็คุณทะเลาะกันอยู่ นี่ไงคะ คุณมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ ถามว่าสาเหตุอะไรที่มันทำให้คุณทะเลาะกันนะคะ ใบนี้นะคะ เป็นไพ่แทนของพ่อม่ายนะคะ คุณคนใดคนหนึ่งอาจจะมีลูกติดนะคะ เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มีความเจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้กลุ้มกลิ่ม มีความแบบมั่นใจหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตนนั่นแหละ ถ้าเป็นพ่อค้าก็คือทำมาค้าขึ้นนะคะ มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติ เหมือนประหนึ่งว่าตัวเองมีครบแล้วอะ มีทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้ว ก็คือไม่ง้อใคร ไม่จำเป็นต้องแบบสนใจใครก็ได้นะคะ เที่ยวเขาเรียกอะไรเดีย เที่ยวทำความรู้จักคนนั้นคนนี้ไปทั่วนะคะ เฟิร์สไปทั่วนะคะ สร้างได้แต่จบไม่เป็นนะ อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้คุณเกิดปัญหาคาราคาซังนะคะ แต่ว่าถามว่าแคร์ไหม ก็ในไพ่อะ คือมันเป็นไพ่ของคนเจ้าสำราญนะคะ คนที่มีความสุขกับชีวิต เพราะฉะนั้นคุณจะไม่แคร์ว่าสิ่งที่คุณทำมันทำร้ายใครไหม เพราะเห็นไหม เพราะคุณถือว่า คุณมีทุกอย่างครบแล้วนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณไม่แคร์ไม่อะไร แต่คำว่าครบของคุณก็คือมันยังมีอีกนิดนึงที่คุณรู้สึกว่าคุณขาด นะ และไอ้สิ่งที่คุณขาดมันก็เป็นสิ่งที่คุณยังเอามาไม่ได้สักทีอ่ะ เพราะว่ามัวแต่ทะเลาะกันเรื่องอีโก้เรื่องอะไรต่อมีอะไรอยู่นะคะ มันก็เลย แทนที่มันจะยิ้มมันจะสุขเนี่ย แทนที่มันจะเต็มที่10ดาบ เพราะคุณทั้งสองคนนะคะ เป็นทั้งราชินีแล้วก็เป็นราชาที่ถือเหรียญ ขอโทษที่เมื่อกี้พูด10ดาบต้องเป็น10เหรียญนะคะ เนี่ยคุณเป็นทั้งราชาเป็นทั้งราชินีถือเหรียญ ทั้งที่ใบไพ่10เหรียญน่าจะเป็นของคุณเพราะมันมีความ perfect แต่มันกลับมีไพ่ของคนเจ้าชู้คนมักมากนะคะ คนไม่รู้จักพอ เข้ามาอยู่ขั้นกลางนะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าเรื่องโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ จะเกิดสิ่งอะไรดีๆ ก็คือคุณรู้แก่ใจว่าตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ ก็ เรนเชื่อว่าคุณตัดสินใจเองได้นะคะ ไพ่บอกมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ มัน คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความคิดทัศนคติอะเนาะ มันก็เลยพูดยาก เพราะว่า อะไร เพราะว่ามันมีหนึ่งคนไงคะ มีหนึ่งคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องแคร์ ฉันไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือ เนี่ย คือแล้วต่างคนนะคะ ทั้งคิงทั้งควีนเลย คือต่างคนต่างอยู่คนเดียวได้ ต่างคนต่างแบบมุ่งมั่นที่จะเก็บเงินเก็บทองทำมาหากินหาตัวเองแล้วแบบหันหลังหากัน ไม่พูดคุยไม่อะไร ไม่มีการพูดคุยเจรจากัน แต่มันกลับมีความรู้สึกว่า มันกลับมีความรู้สึกว่าต่อสู้กันอยู่อะเนาะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าต่อสู้กันภายในจิตใจเหรอคะคุณสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตใจเหรอใจคอคุณจะทะเลาะกันทั้งที่สื่อสารกันทางจิตใจเนี่ยเหรออะไรอย่างเงี้ยประหนึ่งว่าอีกคนรู้สึกอะไรอีกคนก็รู้สึกด้วยนะคะ อาจจะมีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกัน ทำไมต้องเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันนะอยู่ไกลกันเหรอ น่าจะอยู่ไกลกันนะเพราะว่า เนี่ยดูสิพุ่งทะยานมาเหลือเกินนะคะ มีฟ้ามีน้ำนะคะ สถานการณ์ทั่วไปก็น่าจะเป็นเช่นนี้มาดูในส่วนของการงานก่อนนะคะดูซิว่าโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะกรกฎจะเกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ใบที่1นะคะโอเคค่ะ King of Cups ก็ยังสวยงามอยู่นะ เอา <sighs> จะถือดาบทำไม อ๋อมา ไพ่ตัวบุคคลเยอะมากนะคะมาทั้ง เด็กถือดาบนะคะ Page of Swords แล้วก็มาทั้ง Knight of Cups นะคะ King of Cups นะคะโอเคค่ะมากันเข้าไป นะ Ace of Swords แล้วก็ไพ่ใบนี้ใหม่ก็เห็นไหมคะ7ไม้เท้า Seven of Swords นะคะ หน้าที่การงานของคุณโอเค นะคะ ไพ่ของคุณเกี่ยวกับบุคคลเยอะแยะมากมายนะคะก็คือโอเคละคุณทำงานกับคนที่ ค่อนข้างที่จะ เหมือนเด็กด้วยมีอีโก้ด้วยนะคะซุกซนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะคุณสามารถการงานของคุณนะคะเป็นงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความแบบเป็นเด็กอะอารมณ์แบบเป็นเด็กอารมณ์เด็กๆนะคะอาจจะเป็นแบบ ขอโทษนะเป็นแบบความคิดที่แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าที่การงานของคุณดังนั้นเนี่ย นะคะหน้าที่การงานของคุณนะคะก็คือจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ มีผู้คนรายล้อมช่วยเหลือนะคะแต่ก็มีทั้งที่คนมาช่วยแล้วก็มีทั้งคนที่เอาปัญหามาสร้างให้นะคะแต่ว่าเทียบดูแล้วเนี่ยตัวคุณเองกับปัญหาเนี่ย ปัญหามันยังไม่เกินขีดความสามารถของคุณนะคะคุณยังสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อยู่คุณจะพบทางออกของการแก้ไขปัญหาแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะแต่ก็จะมีการเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนอกจากเหนื่อยหน่อยแล้วมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่า วิธีการเดิมนะคะ วิธีการกระทำเดิมๆ แบบฟอร์มเดิมๆ แพลตฟอร์มเดิมๆนะคะ มันเริ่มใช้ไม่ได้นะคะ โอเค อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะ พอปรับเปลี่ยนปุ๊บนี่มันจะทำให้สามารถเดินหน้าได้นะคะ ก็ไปได้เพิ่มได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของหน้าที่การงานเลยเชื่อว่า ไม่ต้องกังวลนะคะ ด้วยศักยภาพของคุณ คุณสามารถดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้เอง มันจะเหนื่อยนิดนึงตรงเหมือนแบบมีอะไรเข้ามาแบบรบกวนจิตใจ อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่อยู่ด้วย คนที่ทำด้วยเนี่ยจะออกแนวเหมือนกับแบบ เขาเรียกอะไร 3 คนก็ 3 ลักษณะนิสัยอ่ะ 5 คนก็ลักษณะ 5 นิสัยอ่ะ คุณจะต้องทำยังไงให้ 3 คนนี้ 5 คนนี้กลับเข้ามารวมกลุ่มทำงานเป็นกลุ่มให้ได้นะคะ บางอย่างต้องเริ่มใหม่ บางอย่างต้องเปลี่ยนแปลง บางอย่างต้องทิ้งไป แต่นะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถนะคะหา ทางแนวทางแก้ไขนะคะ มันจะมีแนวทางแก้ไข ซึ่งคุณจะสามารถหามันเจอนะคะ ในระหว่างนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ข้อดีของคุณก็คือว่าทางแก้ไขปัญหาของคุณมาแล้วในช่วงปลายปีนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเกิดขึ้น มันก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ในส่วนของการงานของชาวกรกฎค่ะ ไปกันต่อนะคะที่ การเงิน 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 โอ้เย ดูซิว่าการเงินค่ะของชาวกรกฎในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะจ๊ะ จะเกิดอะไรดีๆกับกรกฎบ้างไหมนะ ใบที่1มาจ้า โอ้ Ace of Pentacles ค่ะ คุณกรกฎหน้าไพ่นะคะของคุณนะคะ มีเหรียญขึ้นเยอะมาก Six of Cups โอเค อ้าว Four of Swords คือพออะไรโอเคขึ้นมาปุ๊บนะ Seven of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบที่5นะคะ Ace of Swords Ace of Swords ใบนี้นี่ใบเดียวกัน นะคะ แล้วก็ท้ายสำรับนะคะ Wheel of Fortune โอเค ไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนกัน นะคะ ก็คือในส่วนของการแก้ไขปัญหามันจะสอดคล้องกันนะคะ ระหว่างการเงินและการงาน การเงินนะคะ คุณสามารถทำเงินได้สร้างเงินได้นะคะ เงินค่อนข้างดีกันนะคะ การเงินนะคะ รู้สึกว่าดวงชะตาคุณจะถูกโฉลกกับ เรื่องในอดีตเกี่ยวกับความทรงจำนะคะ ของเก่าของวินเทจ ของที่แบบ ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ให้ผ่านระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็นำมาจำหน่ายเหมือนกับของคลาสสิกของวินเทจ หรือไม่ก็ของที่ เวลาที่คนใช้แล้วจะนึกถึงเป็นของที่แบบเตือนความทรงจำ อาจจะเป็นโทรศัพท์เป็นกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ที่สามารถทำให้นึกถึงอดีตแบบย้อนวันวานวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ การเงินคุณจะมาในแนวนั้น หรือนะคะ คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างงานนะคะ ได้จาก จะว่าอะไรดีอะความสัมพันธ์เก่าๆเหรอ คู่รักเก่าๆเหรอ ถ้าทำไมมันจะต้องมานั่งเศร้าด้วยอะ แล้วทำไมมันต้องมีตัวเลือกขึ้นมาด้วยอะ อีกคนนึงเศร้า อีกคนนึงเป็นตัวเลือกนะคะ เอ๊ะ ทำไมเงินมันไปเกี่ยวข้องกับความรักล่ะ แสดงว่ากรกฎคะ คุณเป็นเพราะคุณกำลังมีปัญหากับ คู่ครองนะคะ คุณมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือเปล่า แล้วเหมือนกับจำได้ไหมที่เรนบอกว่าคุณสองคนศีลเสมอกันนะคะ คุณสองคนศีลเสมอกัน คุณสองคนดวงอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้การเงินของคุณเนี่ยมันก็เลยมาจากเนี่ย มาจากคนรักเนี่ย คนรักเก่า นิ่งกันไป หยุดกันไป เลิกกันไปใช่ไหม เพราะนิ่งกันไป เลิกกันไป หยุดกันไป มันก็เลยทำให้คุณกลายมาเป็น ผู้ชายเจ้าชู้ที่มีทุกอย่างยกเว้นความรักอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยทำให้การงานการเงินหลังจากที่เหมือนกับพอ คล้ายๆกับว่า เกื้อหนุนดวงชะตาเกื้อหนุนกันมานะคะ อยู่ด้วยกันมาแล้วทุกอย่างมันดี พอทุกอย่างมันนิ่งงึบไป มันก็เลยกลายเป็นว่า นิ่งไปทั้งคู่เลย นะคะ ผู้หญิงก็นิ่ง เอาตัวเองไปขดเก็บรักษาแผลใจอยู่ ผู้ชายก็มัวแต่ไปหาทางเลือกใหม่นะคะ คุณมีทางเลือกเยอะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นผู้ชายที่นิ่งแล้วก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีทางเลือกก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มีความรู้สึกว่าเป็น คนหนึ่งนิ่งเงียบเก็บตัว อีกคนหนึ่งมัวแต่คิดว่าตัวเองมีทางเลือกอยู่แต่เลือกไม่ได้สักทีนะคะ ในเรื่องของคนมีทางเลือกเยอะมีอะไรเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้ เหมือนกับ ดวงของดวงความสัมพันธ์มากระทบกับดวงการเงินการงานนะคะ แสดงว่า นั่นแหละ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ มันยังไม่ใช่เรื่องความรัก แต่ขอบอกไว้ก่อนพอดีว่าไพ่มันออกมาอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าคุณมีแฟนนะคะ เวลาคุณไปดูดวงเนี่ย คุณอาจจะใช้ดวงของคุณคนเดียว หรือแฟนคุณอาจจะดูของแฟนคุณคนเดียว แต่เมื่อครั้งหนึ่งกลับมารวมกัน มาอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย มันจะเกิดดวงดวงหนึ่งนะคะ เป็นชะตาใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเอาดวงของคุณกับดวงของคู่ของคุณมารวมกันนะคะ มันก็จะเป็นชะตา ดังนั้นเนี่ยของกรกฎเนี่ยทำให้เลยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณมีคู่นะคะ คุณกับคู่ของคุณเนี่ยเป็นดวงที่ส่งเสริมกัน และพอตอนนี้คุณมีปัญหา มันก็เลยทำให้การงานก็มีปัญหาด้วย การเงินก็มีปัญหาด้วย แต่ถามว่า control ได้ไหมนะคะ คุณสามารถควบคุม control ดูแลได้ค่ะ แต่มันเหนื่อย แต่มันเจ็บปวดหัวใจ มันคิดถึงเรื่องเก่าๆความสัมพันธ์ตลอดเวลา แต่ถามว่า การแก้ปัญหาอะไรจะดีไหมนะคะโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะก็คือนั่นแหละมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะมันจะมีการแก้ปัญหาคุณจะเจอการแก้ปัญหาแล้วทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหมุนไปนะคะในตามแบบที่มันควรจะเป็นนะคะก็คือ Wheel of Fortune ค่ะอยู่ที่ว่าคุณเริ่มต้นอย่างไรถ้าสมมติว่าณตอนนี้นะคะสถานการณ์ต่างๆมันกำลังแย่นะคะยินดีด้วยนะคะโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะเรื่องแย่ๆของคุณมันกำลังจะหมุนวนกลับมาแล้วคุณก็จะเจอกับเรื่องที่ดีๆแทนนะคะอันนี้คือในส่วนของ Wheel of Fortune นะจ๊ะต่อไปนะคะมาส่วนของความรักค่ะอันนี้จะเป็นไพ่ Heaven on Earth นะคะขอ5ใบนะคะสำหรับความรักของชาวกรกฎว่าโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะจะเกิดสิ่งดีๆอะไรกับชาวกรกฎบ้างในส่วนของความรักนะคะไพ่ใบที่1ขึ้นมา Judgment ค่ะนั่นไง นั่นไง อ่ะมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว7ไม้เท้าเห็นไหมคะ เห็นไหมมันลิงก์กันไปหมดเลยนะคะแสดงว่า คุณคะคุณ ต้องมีใครทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องทำโอ้ เอา จ้ะสี่ดาบ Four of Swords อ่ะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงมาอีกแล้วนะคะดูสิ ไพ่ใบที่5ค่ะ อ่ะมาอีกแล้วค่ะไพ่ทางเลือก7ถ้วย โอเค นะคะขอดูในส่วนของไพ่ท้ายสำรับนะคะ อ่ะ The Star ตะดึมตะดึมขออนุญาตขยับนิดนึง จะตกขอบไหมนะ อ่ะโอเค ในส่วนของความรักนะคะเอาจุดเริ่มต้นเลยนะคะเหมือนตอนนี้ มีคนกำลังโดนชดใช้กรรมนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันมานะ แต่ดูสิดูจากไพ่นะคะจะมีคนหนึ่งนะคะคุณมีตัวเลือกเยอะนะคะเป็นมนุษย์เพย์บอยเจ้าสำราญนะคะอาจจะเคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมาก่อนนะคะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดนะคะหรือว่าเป็นคนที่เคย เจอความรักเขาเรียกว่าอะไรเดียเคยประสบกับความรักความทรงจำความรักในอดีตที่มันแบบแย่ๆแล้วมันเจ็บปวดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นคนที่สร้างทางเลือกให้ตัวเองนะคะเป็นคนที่มีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะนะคะแล้วก็มานั่งเสียใจกับ เสียใจไหมหรอไพ่มันไม่ได้บอกว่าคุณเสียใจอ่ะไพ่มันบอกแค่ว่าคุณมีความสุขดีอ่ะเพราะว่าคุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย แต่คุณเลือกไม่ได้แต่ไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณทุกข์ไพ่บอกแค่ว่าคุณก็มีความสุขดีเหมือนกับแบบว่าก็เลือกอ่ะอยู่ได้ก็อยู่ใครอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ไปเองอะไรประมาณนี้นะคะก็ มันก็เลยหันหลังใส่กันแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าคุณไม่แคร์โอเคได้จิตใจมันได้มันไม่แคร์แต่คุณไม่รู้ว่าคุณกับคู่ของคุณที่มีปัญหาเนี่ยดวงมันไปผูกกันมาตั้งแต่ตอนไหน พอกลายเป็นว่าดวงมันผูกกันแล้วเนี่ยไอ้คำว่าไม่แคร์ไม่แคร์ปากบอกไม่แคร์ไม่แคร์ได้ แต่ในส่วนของการดำเนินชีวิตอะมันไม่ได้เลยอะค่ะมันมีผลกระทบอะมันค้างคามันข่วนมันทำให้จิตใจแบบ ประวัติกลับมันนึกถึงตลอดเวลานะคะJudgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าทำอะไรไว้นะคะก็จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้นนะคะถ้าคุณทำดีเริ่มต้นดีแล้วนะคะคุณจะได้สิ่งที่มันดีกลับมานะคะแต่ถ้าคุณเริ่มต้นทำอะไรที่ มันเป็นในแง่ลบนะคะคุณก็จะได้ในสิ่งนั้นกลับมาเช่นกันนะคะให้ลองนึกคำนวณดูว่าสิ่งที่คุณทำมาที่ผ่านมามันคืออะไรแบบไหนยังไงนะคะถามว่าไปแก้ทันไหมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะมีแต่การเดินหน้าอย่างเดียวซึ่งคุณเองเท่านั้นที่จะรู้ว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรใครทำอะไรไว้นะคะถ้าคุณทำ อะไรที่มันเป็นในแง่บวกคุณก็จะได้รับสิ่งที่เป็นแง่บวกกลับคืนมาอะไรที่คุณทำเป็นในแง่ลบคุณก็จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้นกลับมาเหมือนเป็นช่วงแบบชดใช้กรรมอะแต่ พอเรนพูดคำว่าคุณก็ไปพิจารณาดูนะคะว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรทีนี้มันก็จะมีคนที่คิดว่าสิ่งที่ฉันทำมันถูกแล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น คิดให้เป็นกลางนะคะคิดตามหลักเหตุและผลคิดให้เป็นกลางนะคะคนเราไม่สามารถคิดเข้าข้างตัวเองได้ตลอดเวลาเนาะบางทีถ้าสิ่งที่เราทำผิดเราก็แค่ยอมรับว่าเออใช่มันไม่ถูกก็ได้อะถ้าอีโก้มันเยอะเนี่ยถ้าอีโก้มันเยอะจัดจนขนาดว่ามันไม่ผิดอย่างเงี้ยก็โอเคสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูก หรือฉันยอมแล้วฉันไปจนถึงที่สุดแล้วสิ่งที่ฉันทำมันสุดแล้วสำหรับคนคนหนึ่งก็ตามนั้นนะคะแล้วเดี๋ยว กฎแห่งกรรมนะคะจะเป็นคน คิดคำนวณเอาเองนะว่ามันคืออะไรเพราะว่าถามว่าทำไมเรนถึงปักใจว่าทาง คนที่กำลังโดน ทำร้ายจิตใจหรือว่ากำลังโดนกรรมเล่นงานเนี่ยคือคุณเพราะว่านี่ไงคะ มันมีทั้ง7ไม้เท้าแล้วมันก็มีทั้ง4ดาบอ่ะ อันนี้คือเรนไม่สามารถ อ่านไพ่ได้ว่ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องของคุณแล้วคุณมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันก็บอกมาแล้วค่ะว่า มันทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกนิ่งชะงักงันทำอะไรไม่ได้เลยนะจมเนี่ยเห็นไหมไพ่ดาบดาบก็เปรียบเสมือนอีโก้ด้วยจมอยู่กับอีโก้ของตัวเองขยับไม่ได้อะไรไม่ได้มีการต่อสู้แย่งชิง นะคะในขณะเดียวกันนะคะมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถามว่าทำไมมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งที่มันก็ขึ้นมาดีอยู่แล้วก็เพราะคุณมีตัวเลือกไง เพราะคุณคิดที่จะเลือกเพราะคุณไม่เลือกดีกว่า เพราะคุณทำอะไรโดยที่คุณไม่เลือกมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคุณเห็นไหมว่าไพ่7ถ้วยของสำรับนี้นะคะมันจะเหมือนกับมีถ้วยหนึ่งที่เด่นออกมา แต่เลยไม่รู้คุณจะเลือกไหมไม่รู้ว่าคุณจะใช่ไหมเพราะว่า มันเข้ากันตรงที่ว่ามันเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้คนที่มีทางเลือกเยอะแล้วก็คนที่ มีทางเลือกอีกอะทั้งเจ้าชู้ทั้งมีทางเลือกทั้งไม่แคร์ค่ะซึ่ง มันดันไปดันไปปิดกั้นน่ะมันดันไปปิดกั้นความสมบูรณ์ของชีวิตคุณน่ะมันเลยทำให้ชีวิตของคุณไม่สมบูรณ์เป็น10เหรียญสักทีอะมันมาค้างอยู่9ดาบอะ เขาเรียกว่าอะไรเดียคุณเก่งทุกด้าน คุณเก่งทุกด้าน คุณอาจจะ มีความสามารถหลากหลาย แต่คุณล้มเหลวด้านการบริหารความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิง นะคะในหน้าไพ่ที่เห็นตอนนี้แล้วถามว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค The Star นะคะเห็นไหม The Star กับไพ่3เหรียญไพ่3เหรียญมันคือการเจรจานะคะการพูดคุยการเจรจา The Star นั่นคือความอ่อนโยนนะคะความอ่อนโยนความเป็นดาวเด่นความเป็น แสดงว่าเขาเป็นดาวเด่นเหรอคนคนนั้นของคุณอะ แสดงว่าตัวเลือกของคุณน่ะใช่ไหมคือมันจะมีคนคนหนึ่งในตัวเลือกของคุณที่เป็นคนที่แบบ คนที่คุณคิดว่าใช่คนคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นคนที่เลือกเป็นคนที่ดูดีกว่าทุกคนนะคะก็ ไม่มีสิ่งใดนอกจากคำว่าเจรจานะคะดังนั้น เรนอ่านว่าไพ่โค้งสุดท้ายปลายปีนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสนะคะได้เจรจานะคะ กับคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนคนนั้นของคุณนะคนที่พอมาอยู่กับคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเจริญรุ่งเรืองนะคะเป็นหนึ่งในคู่เขาเลยไม่อยากใช้คำว่า คู่แท้จิตวิญญาณ past life relationship หรือว่า twin flame soulmate อะไรนะคะเพราะเรนไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันดีไหมซึ่งถ้าความสัมพันธ์มันดีแล้วคุณจะไป twin flame soulmate ให้แก่กันและกันโอเคมันดีแต่บางคนมันไม่ดีอ่ะคือถ้ามันแย่ถ้ามันไม่ดีเรนก็ไม่อยากให้คุณกลับไปทุกข์ระทมกับการอ่านไพ่ว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันมาแต่อดีตชาติแล้วจะต้องมานั่งทนอะไรกับสิ่งที่คุณมีความสุขว่ามันไม่ใช่นะคะดังนั้นถามว่ามีดวงผูกกันไหมใช่ค่ะไพ่บอกมาว่าคุณมีดวงอุปถัมภ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ลองพิจารณาดูเอาว่าเขาใช่ไหมนะคะถ้าใช่ก็พูดคุยค่ะมันต้องเริ่มด้วยการพูดคุยเพราะว่าคุณไม่พูดไม่คุยกันปัญหามันถึงได้บานปลายเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าคุยไหม เนี่ยคุณก็ต้องคุย คุยยากไหมอะก็เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะอะไรเงี้ยเขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเขานิ่งเขาเงียบค่ะคุยดีก็ดีค่ะคุยไม่ดีเดินหนีค่ะถามว่าทำไมเขาต้องเดินเห็นไหม เขาก็9เหรียญเหมือนกันเห็นไหมคะคุณน่ะ9ถ้วยเขาน่ะ9เหรียญแต่9ถ้วยกับ9เหรียญมันต่างกันตรงที่ว่า9เหรียญน่ะเขามีความพร้อมเขามีความพร้อมในชีวิตหนี้สินเขาพร้อมที่จะเป็นครอบครัวเขาพร้อมที่จะสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่เขารอแค่คนมาเติมเต็มในขณะที่9ถ้วยของคุณมันดันไปติดว่าคุณมีนิสัย เจ้าชู้ไม่พออะไรอย่างนี้นะคะคนหนึ่งเพียบพร้อมรออยู่อีกคนหนึ่งเพียบพร้อมแต่ดันเอาความเพียบพร้อมของตัวเองอะมาสร้างปัญหาให้กับตัวเองแทนที่9เหรียญแล้วเนี่ยมันจะ10เหรียญเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรนเชื่อว่าโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะของชาวกรกฎนะคะสิ่งที่คุณจะได้ก็คือนะคะโอกาสนะคะ <coughs> โอกาสในการที่จะพูดคุยติดต่อเจรจานะคะในกรณีที่คุณอยากได้คู่แท้ของคุณคนนั้นนะคะกลับมาคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีชีวิตคุณมีจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณจะต้องขึ้นมานะคะมันต้องมีเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาถึง2ใบนะคะทีนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้การเปลี่ยนแปลงนั้นหรือไม่ถ้าอยากได้การเปลี่ยนแปลงอันนั้นนะคะ take action นะคะเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune นั่นก็คือถ้าตอนนี้สิ่งใดที่มันไม่ดีนะคะ จัดการซะเจรจาซะเหมือนที่ไพ่บอกแล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นค่ะและนี่ก็คือนะคะการเปิดไพ่ของโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะจะเกิดอะไรดีๆกับชาวกรกฎนะคะขอให้ทุกๆท่านที่มาชมไพ่นะคะมีความสุขกับการดูไพ่แล้วก็นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ